นี่เป็นคลิปที่ พวกผม จะไปส่งน้องๆ เอ่อ โอเค อี พี นี้ก็คือเราจะไปส่งน้องๆ เอ่อ น้องๆปีที่จะสอบปีหนึ่งวันนี้เนี่ยไปสอบ รดอซึ่งผมก็มาทำหน้าที่ตระกูลปอก ทั้งหลาย นะครับ เออมันจะเป็นยังไงกันนะผมสำหรับปีนี้ ซึ่งเราก็ต้องมาเตรียมมาตรการในการ เอ่อใส่แมส ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ทำยังวะ อืมซึ่งไม่รู้ว่าจะผ่านกันสักกี่คนกันเอาละทีนี้เราก็จะไปดูกันเลยนะครับผม ดูข้างหลังผมสิ แม่ คนเต็มเลย โอเค มาบอกบรรยากาศกันหน่อยนะคือเป็นอัน ตึงเครียดแล้วก็ มีการสะสมมึนงงนะมีความสับสนและมึนงงกันสักเล็กสักน้อย ไม่เล็กไม่น้อยละเยอะเลย ก็เยอะพอสมควรอ่ะก็ มีรุ่นพี่เนี่ยไปกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีรุ่นพี่เนี่ยไปกันสิบเอ็ดคนหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยนะครับผม อ่า ตระกูลปอกทั้งหลายแล้วก็เหล่าเพื่อนๆก็พูดง่ายๆก็รุ่นพี่แหละนะ ที่จะพารุ่นน้องที่พร้อมจะไปเป็น นักศึกษาวิชาทหารปีหนึ่ง เออ <laughs> ดูซิว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงกัน ใช่
Hey, think about the moments we spent. I just want you to be happy when someone tries to touch your scars.
มันก็มืดไป บางทีนะ
It doesn't seem to care at all.
เดี๋ยวเรากลับหน้ากันดี กว่า
Oh,
อ่าดูได้ อยู่
nothing's gonna be any better. I love you every day.
เนี่ย
Let's take a walk. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It's just sort of a thing in the world.
แห้งหมดแล้วน้อง พอเห็นอยู่หรอกนะแต่โอ้รอกันนานเชียวนัดสิบโมงแม่เจ้า กี่โมงแล้ววะเนี่ยสิบโมงสามห้ายังไม่ไปเลยโธ่อะไรวะ มาเอ่อก็เข้าใจแหละว่าเราต้องเช็คชื่อนะ แต่ว่านี่คือยังไม่ไปนะครับผม นั่งเป็นสุลต่านเชียวอ้ายเอ้ย โอ้ยคักโพดตอนกลุ่มนั้นน่ะ
มึงดียังไง
บัดกูเด้ไม่มีใครสุงสิง นั่งเหงาอยู่คนเดียว ชีวิตกูเนี่ยจะมีแต่คนเหงาอย่างเดียวใช่ไหมแม่ แล้วไงตอนเนี้ย รู้สึกไงกับการไปรอดอครับน้อง เข้าได้ปะมาสิเห็นออกจากกว้าง ออกจากกว้าง รู้สึกยังไงกับการที่จะไปเอ่อในการสอบปีสองในครั้งนี้ฮะ ไปติดโควิดอ่าถ่ายเป็นตัวนำซะงั้นโชคดีนะน้องเอ้ยโอเค
ไม่พี่
รู้สึกยังไงกับการที่จะไปสอบปีหนึ่งวันนี้ฮะ
ไม่รู้ครับ ก็โอ้โห
มืดมืดเกิน
หน้าโคตรดำเฮ้ย
มืดเกิน
อ่า รู้สึกพี่ว่า กลัวครับ ไม่กล้าไป
ไม่กล้าไปเลยเหรอสงสัยต้องมาทางนี้
โอ้โห
ไอ้กล้องเชี่ย
กล้อง
เออ
กล้องเกียร์
โอ้ย
ทำอะไรพี่พี่ทำอะไรอ่ะ
รู้สึกรู้สึกกลัวครับ ไม่กล้าไปสอบ
รู้สึกกลัวน้อง
ดูหัวดิพี่หัวขนาดหัวเหลี่ยม หัวหัว
คิดว่าจะผ่านไหมฮะ ฮะ
คิดว่าจะไม่รู้ครับ น่าจะไม่ผ่าน
น่าจะ
น่าจะไม่ผ่านเขาไม่เขากินเท่าไหร่ ถ้าสมมติผมผมดันพื้นไม่ได้ใช่ไหมพี่เขามันผมว่ากับซิทอัพได้ไหม
ซิทอัพได้ มันก็แค่ครึ่งครึ่งเอาอะไรเอาอันใดอันหนึ่งที่จุดแข็งเราใส่ไปเลย
อ๋อ
เพราะว่ากฎเกณฑ์มันเปลี่ยนไง
พูดเองเอาเข้าไปเหรอ
จะผ่านไหมฮะ
ไม่ครับ
โทษ
ไม่ไม่
นี่คนนี้นี่
พี่พี่พี่ต้องถามคนนี้
นี
ซิทอัพ่สุด epic พี่ โอ้โห โคตรเร็วซิทอัพพ่อมันโคตรเร็ว
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะซิทอัพกล้องกูถึงหน้ากูวะ
ขั้นต่ำซิทอัพเท่าไหร่
สี่สิบสี่สิบสมัยกูเท่าไหร่วะสามหกเอง <laughs> ผ่านผ่านขอให้ได้ผ่านกันทุกคนน่ะแหละถ้าอยากเข้ามานะ ช่วงคลายเหงาเดอะซีรีส์หรือวันนี้อืม หน้ากูมาดูมืดตลอดเลย นี่แหละนะข้อเสียซัมซุงเอ้ยหรือว่าข้อนี้คือข้อเสียซัมซุงวะ <laughs> แต่ก็ชัดดีนะอ๋อเชียมืดเกิน ขอให้สบายดีนะครับ เดี๋ยวก็ได้นับตลอดแถวแล้ว มาเร็ว มาโลดมาโลดแล่นมาโลดไปขึ้นรถไป อย่านั่งนอกอย่านั่งนอก เดี๋ยวโดนด่า ไม่ได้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  เพราะว่าเดี๋ยวครูเขาด่า ลองดูแล้วโดนด่าแล้ว วิธีด่าเพื่อนก็คือการเปิดไฟสูงๆแล้วก็ขับมาจ่อๆเฮาเนี่ย เอาอีหลีเลยถ้ามึงมานั่งตรงนี้นะ รถปิกอัพสีออกเงินเงินทองทองเขาสิมาตรงนี้เปิดไฟสูงใส่หน้ามึงอะเพื่อจะไล่แต่ถ้าบอลไล่มันสิชิดมึงเลย
เรามากับลูกชิ้นแหละ
ชักแล้ว ครูข้างย่านเด็กตกเฉยๆเขี่ยไปแล้วนะ กูดสวป ดีขนาด
เซมาคุมคนไหนอะ เดี๋ยวผมขับเองครับ
<laughs>
มองหน้าโรงเรียนได้ไหม